ครับ สวัสดีครับ ก็มีเมลอนลูกหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าผมจะเก็บเลยนะครับ จริงๆอายุเขาเนี่ยต้องเก็บพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าลากยาวได้อีกประมาณสัก 3-4 วันนะครับ แต่พอดีวันนี้ผมจะไปหาคุณแม่ผมนะครับ ผมก็เลยเก็บเมลอนไปฝากแม่สักลูกดีกว่า กำหนดเก็บก็เลยกลายเป็น34 วันนะครับ หลังผสมเกสรนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ลองดูนะครับลูกนี้ ก็เก็บเลยแล้วกันนะครับผม ก็เป็นเมลอนลูกเล็กนะครับ น่าจะไม่ถึง 1 กิโลด้วยครับ เดี๋ยวต้องลองไปชั่งดูแล้วก็ไปผ่าเทสความหวานทดสอบที่บ้านแม่ผมนะครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าลูกเขาไม่ใหญ่นะครับเนี่ยเท่าฝ่ามือผมเองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งลูกนี้เนี่ยผมปลูกในกระมังอันนั้นนะครับ ซึ่ง1กระมังเนี่ยปลูก2ต้นนะครับ เขาน่าจะแย่งอาหารแย่งปุ๋ยกันนะครับ ลูกมันก็เลยเล็กนะครับ ซึ่งควรจะปลูก1กระมังต่อ1ต้นพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง1กิโลนะครับ ครับ เดี๋ยวมาลองชั่งน้ำหนักเมลอนดูนะครับว่าจะได้น้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ได้เท่านี้นะครับผมยังไม่ถึง1กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ผ่าเทสกันนะครับ ก่อนชิมเดี๋ยวผมขอวัดความหวานดูนะครับว่าจะประมาณสักกี่บิกนะครับผมนี่นะครับผมดูไปพร้อมกันนะครับก็ประมาณ15 บิกนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆ15 บิกนะครับ เดี๋ยวขอชิมเลยนะครับผม ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ หวานแล้วก็กรอบมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในการชิมเมลอนสายพันธุ์ต่อไปนะครับผม